ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ Thai Vape Club นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่อง Cloutank M สาม Kit นะครับผม by Cloupor นะครับผม ก็ตัวนี้เป็นตัว original นะครับ ก็ ก่อนอื่นต้องบอกว่า Cloutank หรือ Cloupor นะครับ เเป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศ Made in China นะครับของจีน แต่ว่าเป็นงานจีนเกรด A นะครับ เกรดที่ดี ดีค่อนข้างสูงนะครับ คือ อย่างที่บอกว่าตัวนี้คือของแท้ที่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีของปลอมด้วยครับ Cloupor ขนาดเป็นของจีนก็ยัง มีปลอมนะฮะ เดี๋ยวเราจะมามีวิธีเช็คนะครับว่า อันไหนปลอมอันไหนแท้เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ นี่ผมจะแกะให้ดู โอเค หลังจาก ใช้วิธีกัดนะฮะ ที่ว่าทุกคนก็ทำแบบนี้นะผมว่า ขี้เกียจขี้เกียจ <laughs> เนี่ยฮะแกะออกมาแล้ว จะมาดูพร้อมกันว่ามีอะไรบ้าง นี่โอเค ออกมาแล้วก็ เนี่ยฮะ ตัว Cloupor นอนแอ่งแมงอยู่ใน ช่องพอดีตัวมันเลย นะครับผม เนี่ยครับ สวยงามนะครับ มีแบตมันรวมนิดหน่อย โอเคบิดให้แน่น นะฮะตรงนี้จะสกรีนว่า Cloutank เอ็ม สาม สีทองนะครับ นะฮะ Cloupor นะครับ ตรงแบตก็จะมี Cloutank เอฟ วัน นะครับเป็นชื่อรุ่นของแบตเตอรี่ นะครับผม ส่วน เดี๋ยวเรามาดูว่ามันแยกร่างได้ กี่ชิ้นนะครับ ก็แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็น atomizer หรือหัวเผานะครับซึ่งตัวนี้สามารถ แยกได้อีกนะครับ เนี่ยฮะ เป็นหัว หัวเผานี่เป็นหัวสำหรับ dry herb นะครับ หัวเผานี่ก็ถอดได้ นะฮะ นะฮะ ตรงนี้ก็ถอดได้นะครับ นะฮะ นะครับตรงนี้ก็ถอดได้นะครับ โอ้ เนี่ยครับแยกร่างออกมาก็ถือง่ายต่อการทำความสะอาดนะฮะแล้วก็ทุกชิ้นเนี่ยจะเป็นสแตนเลสหมดเลยนะครับเช่นเดียวกับ เช่นเดียวกับแบตเตอรี่นะครับเป็นเป็นสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับ นะฮะ คือไม่ต้องกลัวครับยากอะที่จะแตกจะหักนะครับ ครับ ส่วนแก้วตัวนี้ ก็เป็นตัวแก้วที่ครอบตัวนี้ไว้เฉยๆนะครับเอาไว้สำหรับกันความร้อนนะครับเวลา atomizer ทำงานนะครับ ถ้าเราจับใส่ตรงนี้มันจะร้อนนะครับคือความร้อนมันจะส่งผ่านจากตัวคอยข้างล่างขึ้นมานะเพราะว่ามันเป็นสแตนเลสเนาะความร้อนจะส่งผ่านมาง่ายก็ต้องมีแก้วเนี้ยไว้ครอบเฉยๆนะฮะซึ่งจะหนามากนะครับแก้วตัวนี้ แตกยากครับ งานค่อนข้างเกรด A ครับ เดี๋ยวผมจะประกอบ คืนแป๊บนึง โอ้ย นะครับ นะครับ ในการใช้งานจริงนะครับ เอ่อ คือ ผมลองเปิดอ่ะมีแบตติดมาด้วยจากโรงงานนะครับกดห้าทีนะครับแบตก็จะกระพริบ กดอีกห้าทีก็จะดับนะครับนะฮะกดห้าที ฮะแล้วกดใช้นะฮะไฟก็เป็นสีนะฮะ ถ้าสมมติเราใช้งานจริงเราก็หมุนตัวนี้ โหลด บรรจุกระสุนเข้าไป ตืส หมุนคืนแล้วก็ inhale นะฮะ <laughs> สบายสบาย แล้วข้อดีของ Cloupor นะครับเขาออกแบบมาให้เวลาสมมุติใช้งานเสร็จแล้วนะครับจะมี เขม่าอยู่ด้านในนะฮะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยต้องทุบออก แคะออกใช่ไหม Cloupor คือตรงนี้ครับ กดได้ไหมฮะ กดแล้ว เหล็กด้านในจะดัน ดันขี้เถ้าออกมาปุ๊บ ปัดทิ้งง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ เขาแนะนำสมมุติเราใช้งานกับ wax หรือ oil ใช้เป็นนานๆเนี่ยตรงนี้จะเป็นคราบเหนียวถูกไหมฮะมันจะเป็นมันจะเป็นปัญหาโลกแตกเลยเป็นคราบเหนียวเหนียวทำความสะอาดยาก ตัวนี้มันดีมันเป็นสแตนเลส เราสามารถถอดออกมานะครับ ถอดออกมาอย่างนี้ เนี่ยฮะเหลือแค่เนี้ย เราเอาเนี่ยฮะพอเหลือแค่นี้ปุ๊บเราเอาไฟลน เขาบอกนะครับในคู่มือนะไฟลน แล้วก็กระดาษเช็ดออกง่ายง่ายๆเลยแบบ มันไม่มีคราบเหนียวอะไรที่แบบ จะทนไฟได้ต่อไปแล้วนะคืออันนี้โอเคถือว่าเขาออกแบบมาได้ได้ดี ชอบ Cloupor นะฮะ นี่นะครับมันเป็นอะไรที่ใช้ง่ายที่สุดละ แล้วแบตเตอรี่ของ Cloupor เนี่ย ถือว่าใช้งานได้ได้ทนพอสมควรได้ทนทานนะครับเทียบกับรุ่นอื่นๆก็ใช้ได้นานพอสมควรนะ แล้วก็ไม่ค่อยมีงอแงให้เห็น อ่ะพูดถึง พระเอกละเดี๋ยวดูข้างในครับว่าเขาแถมอะไรมาบ้าง ข้างในนะครับยก ยก ไอ้ ที่ใส่มันออกก็จะมีคู่มือ นะครับคู่มือ User Manual Cloutank ก็ สายกินล้วน มีรูปกระจึง <laughs> จะมีมาทำไมวะเนี่ย นะฮะนิดหน่อย ก็ลองไป ฝึกดูอะไรเงี้ยก็ใช้งาน ทั่วไปนะครับ ข้างในก็จะมีกล่องย่อยอีกสองกล่องนะครับก็ accessories กับ charger นะครับ นะฮะพอออกมาก็ไม่มีอะไรละ นะครับ accessory มีอะไรบ้างเนี่ยนะฮะ แกะโหลด เท อ่ะ นี่ มีแก้วสำรองนะครับแก้วครอบตัวเมื่อกี้นะครับ มีหัว atomizer อันนี้เป็น atomizer สำหรับ wax หรือ oil นะครับแถมมาให้ตั้งสองหัวนะครับผมเป็น วัสดุสแตนเลสเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็น atomizer สำหรับ dry herb นะครับมีอีกสองหัว นะครับทั้งหมดจะมีหัวแถมมาห้าหัวนะครับโอ้โหโคตรคุ้ม เปลี่ยนได้เลย แล้วก็นี่ก็ charger นะครับเป็น ยู เอส บี แล้วก็ นะครับธรรมดาทั่วไป อันนี้เป็นแปรงปัดทำความสะอาดนะครับแล้วก็มีนี่ไม้แคะหู แต่นี่เป็นไม้แคะหูแบบสแตนเลสนะครับอ่า แค่นี้นะครับ ส่วนอีกกล่องนึง charger ก็คือที่ชาร์จอ่าเป็นอะแดปเตอร์ เอาไว้เสียบไฟบ้าน แล้วก็ เพราะว่าสายชาร์จเป็น ยู เอส บี ถูกไหมฮะก็มาเสียบทดกัน เวลาใช้กับไฟบ้านได้ นะฮะ ส่วนถ้าไม่ใช้ไฟบ้านก็ได้เสียบ ยู เอส บี เข้าคอมก็ได้ครับผม โอเควันนี้ก็ นะฮะจบการนำเสนอ แกะกล่อง Cloupor M สาม Kit นะครับผม ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ